ปิดมาในแม่บ้านนี่เกี่ยวเข่าตันน,นีนออ้สีคูนเกี่ยวขันบริษัทสีคูนสิซอนวิธีเกี่ยวเข่านี่ไอ้ดอเซบุงเฮงเลยมือนนิดนิดไอ้ดอยเซบุงเฮงมาอีกซีคูน,นจำเอาแบบซีคูนเกี่ยวแล้ไหมไอ้ขโมนขีิประมาแล้วไปหบบลบคำเอาเถอล้ะ เหรอม่ไดีเกี่ยวกับโมฮูสนะตันางเกี่ยแล้วปะไม่ดเกี่ยวกับโูแล้วนางเกี่ยแล้วปะเลอะ ชวนเกี่ยวข้าวิธีแบนี้เลยวิธีในเกี่ยวข่าเลยวิธีเข่าที่ถึงวิธีเก่ยวาถึงโเขากันิดไอเดาะเสีบังเฮียงวะวักัววอคู่ด้ากันังเนอะเป็นเป็นวิธีที่ถือมาแต่ใดมาเนาะที่ไพบุหู

กับท <ด Get S 1> ี่ที่อำนาจของบาคูนเนะมื่เกี่ยวเขาเกียวหนามเลยนะนะานอไเนาะไปกินเบียร์กินบีเอ็อะไรอ่กินเบีเอฮะจุมบะี่บมกึ่งา Hãy แล้วมา kênh มา នឹងដែរចង់ពេកមកចូលគួរເຂົ້າມາយ៉ាងວ່າເຂົ້າເសិនມາ